มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแม่เมาะ Festival ครั้งที่ สิบหก นะฮะปีนี้พิเศษเลยไม่จัดสามวันแล้วจัดเป็นหนึ่งเดือนเต็มๆกันเลย แต่จะเน้นวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตนี่นี่นี่ด้านหน้าตมานี่มีเวทีคอนเสิร์ตนะเสาร์อาทิตย์ folk song บ้างสบายๆออกข้างเหนือข้าเจ้าเป็นสาวลำปางอะไรก็ว่ากันไป นี่เลยฮะน้อง นี่เลยพี่ ถาน้อยกับน้องบัวตองนี่ใส่แมสเรียบร้อยจะได้ปลอดภัยด้วยนะทางแม่เมาะก็ทำดีมากเลยสวยงามเมืองแม่เมาะฮะใครที่มีโอกาสหรือตอนนี้เอ๊ะจะไปที่ไหนยังไงดี แนะนำเลยมาที่เมืองแม่เมาะวิวดีธรรมชาติดี มีอะไรให้ดูมากมายบัวตองแล้วมีคอนเสิร์ตมีอาหารที่พักอาหารอาหารดีดนตรีเพราะ ครบหมดทุกอย่างเลยที่เมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางมากันได้
ต้องมาฮะต้องมาฮะแม่เมาะ Festival ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ เมืองแม่เมาะลำปาง
ทำงานทำการบรรยายธรรมก็บางทีมันก็สนุกนะฮะแต่ว่าในความเดินทางการทำงานมันก็มีเหนื่อยบ้างการชาร์จแบตเติมกำลังเหมือนชาร์จไฟฟ้านะนะ เป็นสิ่งสำคัญช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวฮะไม่มีอะไรที่จะลงตัวเท่ากับทางเหนืออีกแล้วแนะนำที่ที่ต้องมาเลย เมืองแม่เมาะฮะจังหวัดลำปางโอ้โหบรรยากาศนะมีอ่างเก็บน้ำมีธรรมชาติ สำคัญไฮไลท์ตอนนี้เลยบัวตอง ประมาณห้าร้อยไร่มีทั้งหมดประมาณ สิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดสิบห้า ดอกนะฮะถ้าใครไม่เชื่อไปนับเองเลยก็แล้วกันนะฮะถ้าคุณมีเวลาว่างพอที่จะนับห้าร้อยไร่ฮะบัวตองสวยงามแล้วก็มีตอนนี้มีงานตลอดทั้งเดือนปกติเนี่ย งานแม่เมาะเขาจะมีแค่สามวันนะมีคอนเสิร์ตมีการแสดงก็ว่าไปแต่ปีนี้ฮะพิเศษเลยหนึ่งเดือนเต็มๆพฤศจิกายนเดือนแห่งวันเกิดพระมหาสมปองเลยนั่นแน่โยงซะอย่างนั้น เดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนนะท่านก็จะมี ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเมืองว่าทำให้เราได้ใช้ไฟฟ้าทางเหนือยังไง ส่งไปถึงภาคกลาง ให้เราได้ว่า เทคโนโลยีความเจริญก้าวหน้ากับธรรมชาติไปด้วยกันได้จริงๆเราได้มาดูข้อมูลจริงได้มาฟังวิทยากรได้มาเห็นกับตาได้มาสัมผัสอากาศบรรยากาศที่โอ้โหบริสุทธิ์มากๆนะ ดีไปก็ก็เจอหมอพยาบาล พูดเหมือนไม่รู้เรื่องนะเหนื่อย <laughs> เดินเดินขึ้นเขามาทุ่งบัวตองเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นมาตอนนี้เป็นหอดูดาวหอดู นก หอดูวิวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย ครบเลยแล้วก็จะมีวิวที่สวยกว่านี้ด้วยนะจะมาจะพาไปดูฉะนั้นใครที่มีโอกาสนะหรือตั้งใจเลยมาที่เมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางรับรองว่าที่พักกางเต็นท์บรรยากาศและเมืองลำปางเสน่ห์เยอะเอกลักษณ์ก็รถม้าสัญลักษณ์ก็ชามตราไก่ดินขาวดินเหนียวที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ที่ลำปางแล้วก็โอ้โหขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมภาษาอาหารเสน่ห์เยอะจริงๆฮะเนี่ยดูวิวได้สามร้อยหกสิบองศาอีกสักหน่อยเดี๋ยวดอกบัวก็บานแล้วเนี่ยแม่แม่ดอกบัวที่อยู่ในสระก็เปลี่ยนเป็นแม่ปลาบูที่อยู่ในสระ จะต้มให้พระหรือต้มให้เณร ถ้าต้มให้หลวงพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเย็น ตอนเพลกับข้าวพอมี จานราชันนั่นแหละไว้ฮะ
สุดยอด
วันนี้เลยสุดยอดเลยมาเที่ยวนะฮะเหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางไม่มาถือว่าพลาด ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
เย้